คณิตศาสตร์
การประมาณผลลัพธ์ของการคูณ ชุมชนริมถนน 6 ชุมชน ร่วมกันปลูกต้นดาวเรืองเพื่อให้ออกดอกบานสะพรั่ง เหลืองอร่าม ทันงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่ 9 ชุมชนละ 3,299 ต้น ชุมชนริมถนนร่วมกันปลูกต้นดาวเรือง รวมทั้งหมดกี่ต้น วศินมีขั้นตอนการคิดดังนี้ 1. หาผลคูณโดยประมาณของ 6 คูณ 3,299 นำจำนวนหลายหลักมาหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักที่ต้องการแล้วจึงคูณ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของ 3,299 ด้วยการปัดทิ้งได้ 3,000 ซึ่งน้อยกว่าค่าที่แท้จริง จึงทำให้ผลคูณโดยประมาณน้อยกว่าผลคูณที่แท้จริงด้วย 6 คูณ 3,000 เท่ากับ 18,000 ชุมชนริมถนนร่วมกันปลูกต้นดาวเรืองประมาณ 18,000 ต้น 2. หาผลคูณที่แท้จริงของ 6 คูณ 3,299 หาผลคูณที่แท้จริงด้วยการคูณทีละหลัก 3,299 คูณ 6 9 คูณ 6 เท่ากับ 54 ใส่ 4 ทด 5 9 คูณ 6 เท่ากับ 54 รวมกับทดอีก 5 เท่ากับ 59 ใส่ 9 ทด 5 2 คูณ 6 เท่ากับ 12 รวมกับทดอีก 5 เท่ากับ 17 ใส่ 7 ทด 1 3 คูณ 6 เท่ากับ 18 รวมกับทดอีก 1 เท่ากับ 19 จะได้เท่ากับ 19,794 ชุมชนริมถนนร่วมกันปลูกต้นดาวเรือง รวมทั้งหมด 19,794 ต้น 3. ตรวจสอบความสมเหตุสมผล ผลคูณโดยประมาณคือ 18,000 ต้น ผลคูณที่แท้จริงคือ 19,794 ต้น 19,794 ประมาณ 18,000 ผลคูณที่แท้จริงใกล้เคียงผลคูณโดยประมาณ โดยผลคูณโดยประมาณน้อยกว่าคำตอบ 19,794 สมเหตุสมผลนั่นเอง ทำความเข้าใจเพิ่มเติมกันครับ ตัวอย่างแรก 3 คูณ 856 ผลคูณโดยประมาณนะครับ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มร้อยของ 856 ปัดขึ้นนะครับ ได้ 900 ซึ่งมากกว่าค่าที่แท้จริงคือ 856 จึงทำให้ผลคูณโดยประมาณมากกว่าผลคูณที่แท้จริง 856 ประมาณเป็น 900 3 คูณ 900 เท่ากับ 2,700 มาดูผลคูณที่แท้จริงกันนะครับ 856 คูณ 3 6 คูณ 3 เท่ากับ 18 ใส่ 8 ทด 1 5 คูณ 3 เท่ากับ 15 รวมกับทดอีก 1 เท่ากับ 16 ใส่ 6 ทด 1 8 คูณ 3 เท่ากับ 24 รวมกับทดอีก 1 เท่ากับ 25 จะได้เท่ากับ 2,568 2,568 ประมาณ 2,700 โดยผลคูณโดยประมาณมากกว่าคำตอบสมเหตุสมผลนะครับ มาดูกันต่อนะครับ 2,160 คูณ 7 ผลคูณโดยประมาณ หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันของ 2,160 ปัดทิ้งนะครับ ได้ 2,000 ซึ่งน้อยกว่าค่าที่แท้จริงคือ 2,160 จึงทำให้ผลคูณโดยประมาณน้อยกว่าผลคูณที่แท้จริง 2,160 ประมาณ 2,000 จะได้ 2,000 คูณ 7 เท่ากับ 14,000 มาดูผลคูณที่แท้จริงกันนะครับ 2,160 คูณ 7 0 คูณ 7 เท่ากับ 0 6 คูณ 7 เท่ากับ 42 ใส่ 2 ทด 4 1 คูณ 7 เท่ากับ 7 รวมกับทดอีก 4 เท่ากับ 11 ใส่ 1 ทด 1 2 คูณ 7 เท่ากับ 14 รวมกับทดอีก 1 เท่ากับ 15 จะได้เท่ากับ 15,120 15,120 ประมาณ 14,000 โดยผลคูณโดยประมาณน้อยกว่าคำตอบสมเหตุสมผลนะครับ ยังมีวิธีอื่นอีกที่จะหาผลคูณโดยประมาณได้นะครับ การประมาณผลคูณอาจทำได้ง่ายๆ โดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ตัวอย่างแรกนะครับ 8 คูณ 239 คำนวณจากซ้ายไปขวา เริ่มจากหลักซ้ายสุดก่อนเลยนะครับ คือหลักร้อย 200 คูณ 8 เท่ากับ 1,600 ถ้าต้องการให้ค่าใกล้เคียงขึ้น คูณหลักถัดไปทางขวา คือหลักสิบ แล้วนำผลคูณมาบวกกันนะครับ 30 คูณ 8 เท่ากับ 240 ผลคูณโดยประมาณคือ 1,600 บวก 240 เท่ากับ 840 อีกสักตัวอย่างนะครับ 9 คูณ 4,712 คำนวณจากซ้ายไปขวา เริ่มจากหลักซ้ายสุดกันก่อนเลยนะครับ หลักซ้ายสุดคือหลักพัน 4,000 คูณ 9 เท่ากับ 36,000 ถ้าต้องการให้ค่าใกล้เคียงขึ้น คูณหลักถัดไปทางขวาคือหลักร้อยนะครับ แล้วนำผลคูณมาบวกกัน 700 คูณ 9 เท่ากับ 6,300 ผลคูณโดยประมาณคือ 36,000 บวก 6,300 เท่ากับ 42,300 นักเรียนครับ วิธีการหาผลคูณโดยประมาณมีมากกว่า 1 วิธี จึงต้องรู้จักเลือกใช้ให้เหมาะกับกรณี โดยยึดหลักว่า พยายามหาวิธีที่ช่วยให้หาผลคูณโดยประมาณได้ใกล้เคียงกับผลคูณที่แท้จริงนะครับ